Auto Jam Holiday
สนับสนุนโดย Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส Auto Weekend Mazda Auto Jam Thailand .com
กลับเข้ามาสู่ช่วงเบรกที่สองนะครับของรายการ
ครับผม
Auto Jam Holiday ในวันหยุดพิเศษแบบนี้นะฮะแล้วก็เจอกับผมและคุณตูนแบบนี้นะครับ
ครับ อ่า
คุณผู้ชมคุณตูนในช่วงเบรกนี้นะครับผมมีเรียกว่าเป็นบันทึกการเดินทางของผมเอง
อืม
นะครับกับทริปการเดินทางในรูปแบบของคาราวานรถยนต์นะครับแล้วก็วงเล็บว่าเป็นการขับคาราวานรถยนต์แบบข้ามประเทศด้วย
โอ้โห อืม
นะครับจากกรุงเทพนะฮะปลายทางหมุดหมายของทริปนี้อยู่ที่เมืองซาปาครับ
โอ้โห
เมืองซาปาก็เรียกว่าเป็นเมืองที่เป็นเมืองในฝันนะเป็นเมืองท่องเที่ยวของหลายคน
อืมอืม ครับ
นะครับและในทริปนี้นะครับก็เรียกว่าได้มีโอกาสขับรถนะครับจากประเทศไทยไปที่เมืองซาปาแล้วก็เรียกว่าในเส้นทางนี้นะคุณตูนการเดินทางเนี่ยมีสถานที่ที่น่าสนใจมากมายนะครับกับทริปนี้ฮะอาคารถทริป
อืม
บี เค เค ซาปาสถานที่ที่น่าสนใจไฮไลท์ของทริปนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะเราไปชมกันครับ บันทึกการเดินทางกับการขับรถท่องเที่ยวแบบคาราวานรถยนต์กับการขับรถทดสอบสมรรถนะรถยนต์สามรุ่นของนิตยสารอาคาผ่านเส้นทางหลากรูปแบบวิ่งข้ามสามประเทศจากไทยสู่ลาวและเวียดนามเป็นระยะทางไปกลับเกือบ สามพัน กิโลเมตรผ่านการใช้งานจริงในทุกรูปแบบ ตั้งแต่วันแรกของการเดินทางครับจากกรุงเทพสู่น่านจังหวัดตั้งต้นก่อนข้ามแดนและในวันที่สองจากน่านถึงปัวเพื่อสรุปการเดินทางในวันที่สามมีการขับรถข้ามสามประเทศนะครับจากด่านห้วยโกนของประเทศไทยผ่านแขวงอุดมชัยของลาวไปจนถึงเมืองเดียนเบียนฟูและวันที่สี่ครับจากเดียนเบียนฟูผ่านเส้นทางธรรมชาติจนมาถึงที่นี่ครับเมืองซาปาเมืองในหมอกเพื่อไปชมไฮไลท์ในเมืองซาปากันครับ ซาปาเมืองเล็กๆที่อยู่ติดชายแดนตอนเหนือของประเทศเวียดนามจุดเด่นของซาปาครับคือภูมิประเทศที่ตั้งอยู่บนภูเขาสูงอากาศเย็นสบายตลอดปีแล้วก็โอบล้อมไปด้วยทิวเขาสวยๆมีสายเมฆและสายหมอกไหลผ่านครับ แต่ที่นี่คือสถานที่เที่ยวที่แรกที่น่าสนใจในซาปาที่หมู่บ้านกัดกัดครับ หมู่บ้านกัดกัดนะครับเป็นหมู่บ้านชาวเขาเผ่าม้งดำเข้าไปในหมู่บ้านนะครับก็จะมีบ้านเรือน ที่เรียกว่าเปิดร้านวางจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองแล้วก็ของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีจุดให้ชมวิวน้ำตกสวยๆแล้วก็ให้คนที่มาเยือนที่นี่นะครับได้สัมผัสกับวิวธรรมชาติอันเรียบง่ายด้วยครับ อีกไฮไลท์ที่ห้ามพลาดคือการนั่งกระเช้าไฟฟ้าขึ้นสู่ยอดเขาฟานซีปันเพื่อชมทัศนียภาพทะเลหมอกกันครับ กระเช้าฟานซีปันนะครับนับเป็นกระเช้าไฟฟ้าสายที่ยาวที่สุดในเวียดนามครับ ระยะทาง หกจุดสาม กิโลเมตรใช้เวลาเดินทาง ยี่สิบ นาทีครับสู่ยอดเขาที่เรียกว่าสูงที่สุดของเวียดนามแล้วก็สูงที่สุดในภูมิภาคอินโดจีน วิวระหว่างทางขึ้นกระเช้าฟานซีปันนะครับจะได้เห็นวิวสวยๆอยู่ในมุมสูงในบริเวณนี้นะครับที่ยังคงมีความสมบูรณ์และสวยงามมากๆจนมาถึงจุดพักที่สองครับซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานที่ท่องเที่ยว ในรูปแบบของวัฒนธรรมรวมทั้งวัดนะครับแล้วก็ร้านอาหารต่างๆด้วยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะต่อรถรางที่เรียกว่าโมโนเรลเพื่อขึ้นไปสู่จุดที่ถือว่าเป็นจุดสูงที่สุดของยอดเขาฟานซีปันครับที่นั่นนะครับก็จะมีจุดเช็คอินที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปนั่นก็คือป้ายหินที่สลักไว้บนยอดเขานะครับ จุดนี้ขอบอกว่ามาถึงแล้วนะฮะต้องหยิบธงเวียดนามมาโบกสะบัดให้รู้โดยทั่วกันนะครับว่าได้มาเยือนถึงหลังคาแห่งอินโดจีนกันแล้วครับ หลังลงจากยอดเขาฟานซีปันนะครับเรานั่งรถไฟกลับเข้าเมืองเพื่อมาที่นี่กันต่อครับที่ซาปาสแควร์เป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยมกลางเมืองซาปาครับยิ่งมาในช่วงค่ำๆแบบคณะที่เรามานะครับตอนเปิดไฟแล้วจะยิ่งดูสวยมากครับขอบอกเลยครับว่าใครที่ชอบดื่มด่ำบรรยากาศมองดูชีวิตผู้คนท้องถิ่นนะครับในการใช้ชีวิตและชอบความโรแมนติกที่สำคัญชอบอากาศหนาวนะครับแนะนำเลยครับที่เมืองซาปาครับ จากเมืองซาปาเราเดินทางกันต่อมาถึงที่นี่ครับที่เมืองเดียนเบียนฟู เมืองที่เคยเป็นสมรภูมิรบในช่วงสงครามอินโดจีนเพื่อมาชมที่นี่ครับพิพิธภัณฑ์ทหารเดียนเบียนฟู ซึ่งจะมีการจัดแสดงเรื่องราวการสู้รบสมัยสมรภูมิสงครามเดียนเบียนฟูกับฝรั่งเศส และวิธีที่ชาวเวียดนามสามารถรบชนะสงครามในครั้งนี้ได้นะครับภายในพิพิธภัณฑ์ทหารที่เดียนเบียนฟูนะครับมีการจัดแสดงอาวุธสงครามของทหารเวียดนามและฝรั่งเศสต่างๆมากมายครับที่ใช้จริงในสงครามพร้อมทั้งรูปปั้นจำลองของลุงโฮจิมินห์ด้วยครับ ส่วนที่นี่นะครับเรียกว่าฐานปฏิบัติการ เอ วัน ที่เป็นฐานปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานรถถังและอุโมงค์หลุมหลบภัยครับ บริเวณใกล้เคียงกับฐานปฏิบัติการ เอ วัน นะครับยังมีหลุมระเบิดขนาดใหญ่ที่เกิดจากการทิ้งระเบิดของเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับเพื่อทำลายฐานที่มั่นของกองกำลังเวียดมินด้วยครับ ต้องขอบอกเลยครับว่าการมาเยือนทั้งพิพิธภัณฑ์เดียนเบียนฟูและฐานปฏิบัติการ เอ วัน นับว่าเป็นจุดหมายปลายทางนะครับให้ผู้คนที่ได้มาเยี่ยมชมประวัติศาสตร์วิถีชีวิตที่แฝงไปด้วยร่องรอยสงครามแล้วก็ทำให้ผู้คนที่มาเยือนเดียนเบียนฟูนะครับได้ระลึกถึงคุณค่าของคำว่าสันติภาพจริงๆครับ
โอ้โหพี่ต้นฮะ
เป็นไงคุณตูน
เห็นแค่ location รวมถึงเส้นทาง road trip ครั้งนี้ฮะต้องบอกว่าอิจฉาพี่ต้นจริงฮะ
ใช่ต้องบอกว่าซาปาที่เวียดนามเนี่ยนะสำหรับคนที่ชื่นชอบอากาศเย็นเนี่ยซาปาน่าจะเป็นที่ที่ได้สัมผัสอากาศหนาวแล้วก็สัมผัสความโรแมนติกด้วย
ครับผม ครับผม
นะครับส่วนในช่วงหน้าคุณตูนคุณผู้ชมครับทริปนี้นะผมมีโอกาสได้ขับรถถึงสามรุ่นสามแบบสามสไตล์นะฮะ มีทั้งในรถของปิกอัพนะยกสูงแล้วก็ในรูปแบบของรถ
อ่า
พี พี วี เนี่ยก็สมด้วย
พีพีวี อ่า
ถูกต้องทั้งสามคันนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ามารีวิวให้ฟังครับ
Auto Jam Holiday.